หยุนเกอทำไมซักผ้าให้ข้าอีกแล้ว
<laughs> ไหนๆตื่นมายังไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็เลยมาซักผ้าก่อน
หมูนี่ปิ้งอีไม่รู้เป็นอะไรของเขา ตั้งแต่ข้าตั้งครรภ์ ท่าทางเขาก็เหมือนคนเครียดจัด คล้ายกับ ไม่สู้จะพอใจนัก
พี่สี่อย่าคิดมากไปเองได้ไหม คนเป็นพ่อแม่จะไม่รักลูกตัวเองได้ยังไง
ก็จริงนะ <laughs> จริงสิ แล้วต่อไม้ของเจ้าล่ะ
เขาอะเหรอ ตื่นเช้ามาก็ไม่รู้ว่าหายหน้าหายตาไปไหนอีกอะ
<laughs> มิน่าถึงดูเหงาเหงาที่แท้ก็เพราะเจ้าต่อไม้ไม่อยู่นี่เอง
แหย่ข้าอีกแล้วอะ
ท่านยาชู
อ๋อ
คนที่โรงเตี๊ยมบอกว่าไม่เห็น ข้าเลยมาหาที่นี่
มีธุระอะไรเหรอคะ
เกี่ยวกับงานเลี้ยงขององค์หญิง อยากเชิญไปทำอาหารพิเศษเลี้ยงแขกเหรื่อที่มา ค่าแรงไม่เหมือนก่อน จะให้มากกว่าเดิม10 เท่า
แต่ว่าคราวก่อนที่เกิดเรื่องข้าคิดว่าไม่ไปดีกว่า ไปเถอะ
เมื่อกี้ ได้ยินแม่นางเอ่ยถึงคุณชายเมิ่ง ข้ารู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนและทำอะไรอยู่
ท่านรู้ได้ยังไง
ถ้าเจ้าอยากรู้ก็ตามข้าไปตำหนักองค์หญิง ถึงเวลางานเลี้ยงเมื่อไหร่ จะรู้ว่าเขาไปทำอะไรที่นั่น
เขาไปพบองค์หญิงเหรอ บอกเราว่าห้ามไป แต่ตัวเองกลับไปซะนี่
ว่าไงคิดได้หรือยังหรือไม่กล้าไปแล้ว
ไปก็ได้
ค่อยๆเดินนะท่านระวังตกบันได
ไม่เป็นไรขอบใจ
เดี๋ยวเรียงตามลำดับทยอยยกออกไปนะ
ทราบ
ค่ะ
ครับ
งั้นข้าออกไปก่อนค่ะ
ท่านยาชูคิดจะไปไหนอีก
ข้าเสร็จงานแล้วจะไปหาเมืองเจีย
คิดดีแล้วเหรอ ข้างนอกมีแต่แขกเรือผู้ใหญ่ ถ้าเจ้าบูมบามออกไป ผิดพลาดขึ้นมาโทษถึงตายเชียวนะ
โอ้เชิญเชิญนานๆได้มีกิน นานๆได้มากินเลี้ยง เป็นยังไงล่ะท่าน
เฮ้ยผมลวกมาเยอะเลยฮะเป็นไรอ่ะ
ไปตามวัย
โอ้ยังงั้นเหรอ
หัวใจยังสดใสอยู่
อ๋อนั่นนึกแล้วแกก็เป็นแบบนี้นะ
เชิญเชิญเชิญ
นั่ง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 ตามสบายตามสบาย
ปวดหัวเข่าทั้งนี้เชิญเชิญ
เกาดิฮะ
นะ
หนักหนักค่อยๆเบาอายุเยอะแล้ว
ข้างหลังนี่แหละ
ทำไมไม่เห็นหัวกวงมาล่ะ
ท่านพ่อไม่ต้องห่วงหรอกสายบอกว่าเดี๋ยวเขาคงมาถึง
ทุกอย่างเตรียมพร้อมแน่นะ
วางใจได้ ผ่านคืนนี้ไป ท่านจะไม่ได้เห็นมันอีก พรุ่งนี้เช้า คนที่จะได้เข้าเฝ้า ก็คือท่านพ่อคนเดียวเท่านั้น
ให้ดูอยู่แถวนี้ก็พอ แต่อย่าส่งเสียง เพราะข้างนอกมีแต่แขกผู้ใหญ่ ใครเห็นเขาจะเป็นเรื่องใหญ่ได้
มีแต่ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
มา
ไปเจอกันเลยนะ
ไหนเนี่ย
นานๆเจอกันทีมานั่งข้างกันเนี่ย
ค่ะ
ได้คุย
ข้ากินก่อนได้ไหม
เจ้าเดี๋ยว
หิว
อาหารยังไม่มา
ระวัง
แอบมาประจบคุณหนูห้วยอีกแล้ว
ท่านยาชู องค์หญิงบอกว่าแขกมาเยอะต้องการอาหารเพิ่มอีกเจ้าที่ไปดูก่อนไป ส่วนที่เพิ่มมาเราจะจ่ายพิเศษให้อีก เจ้ารอรับหลังงานเลิกแล้วกันนะ ไป
ขอบคุณมากค่ะ ไม่ทราบว่าข้อเสนอที่ข้าเคยบอกท่านพิจารณาถึงไหนแล้ว
ข้านั้น ขอบคุณสำหรับไมตรีจิต เพียงแต่ว่า ข้ามีคนที่ข้ารักแล้ว
คุณชายเมิ่ง ในเมื่อวันนี้ ท่านมาตามคำเชิญ ก็แสดงว่า ยังเห็นสกุลหัวเราเป็นมิตรที่ดีอยู่ แล้วจะไม่คิดดูอีกหน่อยเหรอคะ
แม่นางหัว อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ตอนนี้ เรื่องของเราสองคน ใครๆก็รู้หมดแล้ว แล้วข้าจะอธิบายยังไงดี
เจ้าก็บอกพวกเขาว่า เป็นฝ่ายทิ้งพ่อค้าต่ำต้อยอย่างข้าก่อน เพราะข้าไม่คู่ควร พูดแบบนี้ เจ้าก็ไม่ต้องเสื่อมเสียอีก
น่าแปลก ทำไมไม่เห็นหัวยีล่ะ
อ๋อ ท่านพ่อวางใจเถอะ ได้ยินมาว่า หมู่นี้เขาไปติดผู้หญิงที่หออี้หง
ทุกคนเข้าบ้านซะ
ปิดประตู
ด้วย
ไป
อะไรกันเนี่ยเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปทุกคน
อะไรขึ้น มาแล้วเข้ามาแล้ว ปิดประตูด้วย
เข้าบ้านข้าไม่ทันเข้าบ้านเจ้านะ
ปิดประตูเมือง
ปิดประตูเมือง
ไปเร็ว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 ไปพระ
เข้าบ้านข้าเห็นเหรอ เร็ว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 
ไปเฝ้าทางออกทุกจุดไว้อย่าให้ใครหนีรอดได้เข้าใจไหมครับ
ฝ่าบาท ทูลฝ่าบาท แต่เท้าสร้างกวนสั่งให้ทหารเข้าวัง ประตูเมืองถูกปิดกั้นหมดแล้วพะยะค่ะ
อะไรนะ
ฝ่าบาท สกุลสร้างกวนกล้าระดมกำลังโดยไม่มีพระบัญชานั่นแสดงว่าพวกเขาคิดกบฏนะพะยะค่ะ
ทางหัวกวงมีความเคลื่อนไหวไหม
ก็สั่งให้หัวหยีเกณฑ์องครักษ์เข้าวัง
ทหารหลวงถูกสร้างกวนเจียคุมไว้ องครักษ์ก็อยู่ในมือหัวกวง เฮ้ยเสด็จพ่อ สมัยก่อนทรงฆ่าท่านแม่ เพราะกลัวว่านางจะมีอำนาจในวัง แต่ว่าตอนนี้ ขุนนางที่เลือกให้มาปกป้องข้า เห็นไหมว่าพวกเขาทำอะไรบ้าง
ฝ่าบาท
เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในวัง อย่าให้พี่หญิงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ให้คนไปรับนางมาก่อน
พะยะค่ะ
เพราะอะไรกันนะ ข้าพยายามอ่อนข้อให้พวกเขาแล้ว แต่สิ่งที่ข้าไม่อยากให้เกิดในบ้านเมือง สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้
เข้าไปเร็วเร็วเร็วมา
ปิดประตูแล้วเข้าหามาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
โห
โอ้ นี่ด้วยปิดประตูด้วย
ปิดแล้วปิดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มีอะไรเหรอ
ผู้กลับความปลอดภัยประตูด้วย
น่ากลัวมากๆเลย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อย่าขวางนะ
มาแล้วเนี่ย
จะเข้าวังแล้ว
แต่ไม่เกี่ยวอยู่บ้านเงียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ มันเล่นแรงแบบนี้โอ้โห
เดี๋ยวว่ากันนะ
นี่นะว่ากันนี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฆ่ามัน โอ้โห นี่แน่ เล่นทีเผลอ
ฝ่าบาท
ฮะ ทำไมกลับมาเร็วนัก
ฝ่าบาทคนของหัวกวงปิดวังหลวงไว้ทุกแห่งหม่อมฉันออกไปไม่ได้พี่ยะค่ะ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
พี่ยะค่ะ
พระเจ้าตามเข้ามา
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทหม่อมฉันได้รับแจ้งว่ามีคนคิดกบฏเพื่อความปลอดภัยของฝ่าบาท จึงขอให้เสด็จไปอยู่ในวังดีกว่า
ใครคิดกบฏ
แม่ทัพหัวกวงกำลังไต่สวนเรื่องนี้อยู่ หลังจากได้ความแล้วจะรีบมาทูลทันทีพะยะค่ะ
บังอาจนัก
เชิญเสด็จกลับตำหนักไปซะ ขอเพียงฝ่าบาททรงปลอดภัยได้ ต่อให้พรุ่งนี้ มีรับสั่งประหารหม่อมฉัน หม่อมฉัน ก็พร้อมจะรับอาญา
ฝ่าบาท นี่ก็ดึกมากแล้วเชิญเสด็จไปพักผ่อนเถิดพะยะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เร็วเข้ามา
มา
หนีเร็ว
มาเลย โอ้โห
ฆ่ามัน ย่า ฆ่ามัน
มา
เอ้าแม่นางหยุนจะไปไหน
ป่านนี้งานยังไม่เลิกอีกข้าทำอาหารจนเหนื่อยขอไปเดินเล่นหน่อยแล้วก็ตักเหล้าด้วย เฮ้ย
ฮะ
ไปได้
ค่ะ
เข้ามาประจบแม่นางหัวนี่นา แล้วมาทำอะไรแถวนี้อีกอะ
ฮะ
เจ้าต่อไม้ทำไมมาอยู่เนี่ย
แล้วทำไมเจ้าก็อยู่นี่
ทำอาหารไง
ไปแล้ว
เดี๋ยว นี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ จะรีบพาข้าไปไหน กลัวข้าจะพบแม่นางหัวหรือไง
พูดอะไรอ่ะ มาเร็วขึ้นรถ
ข้ายังทำงานไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องทำอีกแล้ว
นี่ เดี๋ยว
นั่งดีๆนะ
ไปตำหนักองค์หญิง
ไปตำหนักองค์หญิง
ครับลุยไป
ตายแล้ว อะไรวะเนี่ย
โอ้ย เจ้าทำอะไรอ่ะ
ทหารหลวงคิดกบฏเข้ามาโดยไม่มีพระบัญชาข้าจึงต้องพาคนมาช่วย ปกป้องฝ่าบาทและดูแลแขกสำคัญทั้งหลาย
เหลวไหลทั้งเพ ไม่เห็นมีทหารเข้ามาสักคน
ลูกอัน ไอ้เจ้า กล้าบังอาจแอบอ้างราชโองการ ที่นี่เป็นตำหนักขององค์หญิงไม่มีใครมาคิดร้ายสักนิดหนึ่ง
สั่งกวนเจีย ข้าเปรียบเหมือนแขนขาของฝ่าบาทมานาน ตอนนี้มีทหารมาซุ่มอยู่ข้างนอกเพื่อจะฆ่าข้า นั่นเท่ากับคิดก่อการกบฏตัดแขนขาของฮ่องเต้ซะ แบบนี้ยังไม่เรียกว่ากบฏอีกเหรอ
เจ้า หัวกวง องค์หญิง
สร้างกวนเจียเจ้าคนทรยศเด็กๆ
เดี๋ยวก่อนองค์หญิงส่งฟังของฉันก่อน
ท่านพ่อ เจ้าหลงกลแล้ว
หน่อยเจ้า หัวกวง ถือว่าเจ้าแน่ วันนี้ข้าขอสู้ตายกับเจ้ากันละกัน
โจรเฒ่าสารเลว
อ๋อ อย่านะท่านพี่
ทหารจงฟัง ตั้งกวนเจียคิดไม่ซื่อนอกจากเหรียญเอ๋อแล้ว คนอื่นจัดการให้หมดครับ
เฮ้ยหลีกไป
เยอะ
นี่นะ
ไปไหน
นี่เอาไป
ถวายอารักขา
ส่งเต้นางโง่ไปตรงนี้อีกแล้วพวกเราจัดการ
เฮ้ยรออยู่นานแล้ว
นี่นะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอาเลยไม่ต้องร้อง
จริงเลย
ร้องดีเนาะ
ไอ้พวกหมา นี่ เหมือนแต่แม่ฟังแล้ว เฮ้ยเยอะ แต่ฟ้าเฮ้ยนี่นะ
โอ้โห รอแล้วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย คนเยอะสู้นานหน่อยโอ้โห
เอาจังเลยไม่อยากทำไมให้มันลองลำบากเนี่ยมาไปหน้าไว้
วิช ลูกน้องของเยี่ยนอ๋องฟังให้ดี เราล้อมที่นี่ไว้ ทั้งนอกและในทุกหนทุกแห่ง ถูกเราล้อมหมดแล้ว ถ้าฉลาดก็รีบวางอาวุธซะไม่อย่างนั้น เราจะฆ่าให้หมด
ฝ่าบาทเยี่ยนอ๋องก็คิดไม่ซื่อด้วย
หัวกลัวมันช่างเก่งนัก สามารถดึงคนของข้า ไปเข้ากับมันได้เกือบทั้งหมด
ฝ่าบาทพวกเรารับคำสั่งนายน้อยให้มาช่วยโปรดไปกับเราด้วย
ฝ่าบาทไปเถอะ
เฮ้ย
ท่านพ่อ ท่านพ่อ เฮ้ย
อย่านะพ่อข้ารับปากว่าจะไม่ฆ่าท่าน
เฮ้ยหลีกไป
อย่าฆ่าเขานะ
พี่เหลียนจิน อย่าไปยุ่งเลย
พี่เหลียนท่านเคยสัญญาว่าจะไม่ฆ่าเขาไงล่ะถือว่าเห็นแก่ข้าอย่าผิดคำพูดเลยนะท่านพ่อ
เหลียนเหอ จะเป็นคนของสกุลหัว ห้ามใจอ่อนกับคนนอก พ่อจะไม่ให้เขาทรมาน
อย่านะได้โปรดเถอะ อย่าฆ่าเขาอย่า ท่านพี่ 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 อย่าทิ้งข้าไปนะท่านพี่ท่านพี่ท่านพี่ ท่านพ่อ ท่านเคยรับปากข้าไว้ ไหนท่านบอกว่าจะไม่ฆ่าเขายังไงล่ะ
เหลียนเหอ โลกนี้ยังมีผู้ชายดีๆอีกเยอะ พ่อจะชดเชยให้เจ้าเองฮะ
ท่านพ่อคะ
เอ้ย
ท่านพ่อ
เหลียนเหอ
ท่านจะไม่ละเว้นจริงเอ๋อด้วยใช่ไหมอ่ะ เขาเป็นหลานแท้ๆของท่านนะคะ ท่านพ่อได้โปรดไว้ชีวิตลูกของข้าเถอะท่านพ่อท่านพ่อถือว่าข้าขอร้องล่ะ ท่านพ่อ
พาพี่เจ้ากลับไปก่อน
ไป พี่ใหญ่อย่าไปห่วงลูกเลย
ท่านพ่อ
พี่ยังสาวอยู่มากจะแต่งงานใหม่มีลูกอีกกี่คนก็ยังได้นะ
ข้าขอร้องท่านล่ะ
กลับไปก็ฆ่าเถอะนะ ไป เดี๋ยว
พี่เหลียนท่านแม่เราไปเถอะพี่เหลียนเฉินจินอย่าดูเลยลูก
สกุลหัวของเรา ไม่มีลูกที่ไม่เอาไหนแบบนี้
โอ้ สมัยก่อนอดีตฮ่องเต้ให้เราคอยช่วยองค์ชายข้าก็นึกอยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้ ถึงขั้นนี้แล้วคงไม่ต้องให้ท่านลงมือเองหรอกนะ น้องหัว เจ้าจงจำเอาไว้เราเคยสาบานต่อหน้าอดีตฮ่องเต้ ถ้าใครกล้าคิดคดอนาคตจะไม่ได้ตายดีอย่างแน่นอน
คุ้มครองฝ่าบาท
ไปเร็ว
หม่อมฉันหัวหยุนมาช้าไปขอทรงอภัยด้วย
ถ่ายทอดคำสั่งข้า ไม่ว่ายังไงก็ตาม ห้ามทำร้ายองค์หญิงใหญ่
หม่อมฉันรับด้วยเกล้า
แต่เท้าหัวแต่เท้าหัว แต่เท้าหัวคุณชายหัวข้าคอยช่วยพวกท่านมาตลอดนะแถมยังเคยช่วยคุณชายหัวด้วยยังไงก็ไว้ชีวิตเถอะนะ
หัวกวงข้ารู้ว่าท่านเกลียดสร้างกวนเจียมานานถ้าจะฆ่าคนของเขาก็เชิญตามสบายข้าจะไม่พูดอะไรแล้วก็ไม่ทูลฝ่าบาทให้รู้ด้วยนะเชิญตามสบาย
ไม่เป็นไรหรอก เพราะสิ่งที่หม่อมฉันทำในวันนี้ ก็เพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์ไม่ต้องให้ใครอธิบาย เพราะยังไงฝ่าบาทก็ต้องทรงเชื่อหม่อมฉันมากกว่า
งั้นข้าก็พูดผิดไป แต่ข้าเป็นพี่แท้ๆของฝ่าบาทท่านอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
แต่เท้าหัวแต่เท้าหัว ในวังส่งข่าวมาว่าสร้างกวนเจียสมคบเยี่ยนอ๋องส่งทหารมาเพื่อจะปองร้ายฝ่าบาท ซ้ำยังเจอของที่พวกเขาเคยถวายให้องค์หญิงอยู่ในตำหนักนี้รวมถึงจดหมาย ที่องค์หญิงติดต่อกับเยี่ยนอ๋องด้วย องค์หญิง มีอะไรพูดอีกไหม
ใส่ร้ายข้าชัดๆนี่เป็นการใส่ร้าย หัวกวงท่านช่างบังอาจนัก
คนที่บังอาจคือองค์หญิงต่างหาก
ฝ่าบาทรีบมาช่วยข้าเร็วๆรีบมาช่วยข้าเร็วๆ
ช้าก่อน ใต้เท้า ฝ่าบาทมีบัญชาห้ามทำร้ายองค์หญิง
เหตุการณ์ในวังเป็นยังไงบ้าง
คนที่คิดร้ายถูกจับหมดสิ้นแล้ว อยู่ในการควบคุมของเรา
เอาตัวองค์หญิงไปขังไว้ก่อน
ครับ